นี่คือ Asics Gel Nimbus เวอร์ชันที่ ยี่สิบสี่ ครับ และนี่น่าจะเป็น Nimbus ที่ผมชอบมากที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยลองมา อ้าว จริง จะโกหกทำไมอ่ะ
นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปของ Asics Gel Nimbus ยี่สิบสี่ นะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าก็คือ ยี่สิบสาม ซึ่งก็คือคู่นี้นะครับ สิ่งแรกก็คือเรื่องของ upper หน้าผ้านะครับ ที่เปลี่ยนเป็น Jacquard นะครับ เป็น Mesh upper นะครับ เมื่อเทียบกับตัวนี้ก็เป็น Mesh เหมือนกันนะครับ ตัวก่อนหน้านะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นที่ดีกว่า สังเกตว่ามันจะเป็นเหมือนถุงเท้านะครับ แล้วก็แบบยืดได้ค่อนข้างดีนะครับ รูบริเวณหน้าเท้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องของการระบายอากาศเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมวิ่งไป ยี่สิบ กิโลเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความร้อนที่สะสมบริเวณหน้าเท้าเลยนะครับ แล้วก็ฝ่าเท้าเนี่ยยังคงรู้สึกวิ่งได้ปกติยังวิ่งต่อไปได้เรื่อยๆ สิ่งที่สองที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือเรื่องของลิ้นรองเท้านะครับที่เป็นแบบยืดได้ดีนะครับ แล้วก็โอบรัดกับบริเวณหลังเท้าเราได้ค่อนข้างดี มีความบางเมื่อเทียบกับรุ่นที่ ยี่สิบสาม จะเห็นว่าค่อนข้างหนา อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมไม่ชอบในรุ่น ยี่สิบสาม นะครับ พอเปลี่ยนมาเป็นลิ้นบางแบบนี้ เออ เนี่ย อย่างเงี้ย ผมชอบเลย ผมว่ามันเข้าหลังเท้าได้ดี แล้วก็แค่นี้มันก็ยืดหยุ่น ยืดขยายได้ดีแล้วนะครับ ไม่ได้มีการเลื่อนซ้ายขวาเวลาวิ่ง บริเวณข้อเท้านะครับ ยังคงเป็นแบบหนา หนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ชอบความสบายที่ได้จาก Gel Nimbus ก็น่าจะยังคงชอบ Gel Nimbus ยี่สิบสี่ เหมือนเดิม เรื่องของพื้นนะครับที่เป็นแบบ OrthoLite นะครับ มีความนุ่มสบายนะครับ ตามสไตล์ของ Asics Gel Nimbus อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมลืมพูดไปก็คือรองเท้าคู่นี้นะครับ ออกแบบมาเพื่อคนที่มีรูปเท้าแบบปกติหรือว่า neutral นะครับ รวมถึงคนที่มีเท้าล้มไปด้านนอก หรือว่าที่เราเรียกกันว่า underpronate นั่นเองนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครมีรูปเท้าแบบนี้นะครับ อยากจะได้รองเท้าที่มีความจัดเต็ม เทคโนโลยีจัดเต็มนะครับ ให้ความนุ่มสบาย ใช้ในการวิ่งยาววิ่งไกล Asics Gel Nimbus คู่นี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้ อีกเรื่องที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือรองเท้าคู่นี้ใช้ Flytefoam Blast Plus นะครับ มี Plus เข้ามาด้วยนะครับ เมื่อเทียบกับ Gel Nimbus ยี่สิบสาม แล้วผมต้องบอกเลยว่า Flytefoam ที่อยู่ใน Nimbus ยี่สิบสาม เนี่ย มันให้ความรู้สึกทื่อๆไปหน่อย วิ่งแล้วมันรู้สึกแน่นๆ ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ นุ่มก็จริง วิ่งได้ดีก็จริง แต่ว่าเมื่อเทียบกับเจ้า Flytefoam Plus นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าใส่เดินปกติหรือว่าเอาไปวิ่งแล้วเนี่ย ความรู้สึกในการตอบสนองให้ความรู้สึกที่เด้งกว่า เด้งกว่าตัว Nimbus ยี่สิบสาม อย่างรู้สึกได้นะสำหรับผม ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมรวมๆแล้วเนี่ยผมชอบ Gel Nimbus ยี่สิบสี่ มากกว่า ยี่สิบสาม เพราะผมรู้สึกว่าไอ้การปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นใน Nimbus ยี่สิบสี่ เนี่ยมันเป็นการปรับเปลี่ยนที่ผมชอบทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น upper ที่ใส่ได้สบาย ยืดหยุ่นดี ระบายอากาศดี ลิ้นรองเท้าที่ลดทอนรูปแบบลงมาคือไม่ต้องไม่ต้องหนาใหญ่แต่ว่าใส่ได้สบายเหมือนกันนะครับ แล้วก็โฟมที่ให้ความรู้สึก สนุกสดชื่นในการวิ่งอ่ะถ้าเกิดวิ่งไกลๆยาวๆ ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันมันวิ่งได้ดีกว่า แล้วแบบรอบขามันไปได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับ Nimbus ยี่สิบสาม คู่นี้ ซึ่งให้ความรู้สึกทื่อไปหน่อย ด้วยการปรับเปลี่ยนทั้งหมดนี้นะครับ มันทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยน้ำหนักลดลงเกือบ ยี่สิบ กรัม ก็ต้องบอกเลยว่าน้ำหนักที่ลดลงเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างขนาดนั้น แต่ว่าลดลงก็ย่อมดีกว่าเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่ทำให้เกิดการพัฒนาไปในทิศทางที่ผมรู้สึกว่าโอเคขึ้น
Gel Nimbus ยี่สิบสี่ นะครับเหมาะกับคนที่มีรูปเท้าแบบปกติ หรือว่าคนที่เท้าล้มไปด้านนอกนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครมีรูปเท้าแบบนี้นะครับ แล้วกำลังมองหารองเท้าที่แบบนุ่มสบาย มีเทคโนโลยีที่จัดเต็มนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าที่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นจากรุ่นก่อนนะครับ ผมคิดว่า asics Gel Nimbus ยี่สิบสี่ คู่นี้สามารถแนะนำได้เต็มปากว่าอย่ามองข้ามนะครับ เพราะว่ามันดีขึ้นจริงๆนะ ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบคู่นี้มากๆ และนี่ก็เป็นมินิรีวิวของ asics Gel Nimbus ยี่สิบสี่ คู่นี้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบไม่ชอบยังไงนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาข้างล่างตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ และเดี๋ยวเจอกันข้างหน้ากับผมเต้ย where to run ในวิดีโอต่อไปจะเป็นรองเท้าอะไรรอติดตามนะครับ สวัสดีครับ